สวัสดีครับวันนี้มาชม Dmax นะครับ จูนสเต็ปแก้ครับแล้วก็พร้อมเปลี่ยนเทอร์โบครับ เป็นเทอร์โบ สามพัน ครับปาก สี่สี่ สเต็ปใช้งานครับ เทอร์โบพร้อมท่อไอเสียตรงรุ่นเลยครับ นอกนั้นเดิมหมดครับ คันเร่งกระชับ หวานลั่นๆนะครับ เดี๋ยวมาชมตอนวิ่งครับ